บ่หลายสะซอยกัน
วันที่1มิถุนา2564ครับ เวลาบ่าย4:09 นาที ตอนนี้สร้างกำลังควบคุม กำลังเดินการก่อสร้างองค์นาคาญานาคี ริมหนองใหญ่เพื่อสร้างเป็นแลนด์มาร์ค ไว้เป็นสักที่สักการะกราบไหว้ ไว้เป็นที่ปกปักคุ้มครองรักษา ให้ฝากประชาชนชาวตำบลหนองใหญ่
ภูริทัศน์นาคา
ให้อยู่เย็นเป็นสุขกัน หลังๆนั่นคือสำนักงานเทศบาลตำบลหนองใหญ่
จะสิเฮ็ดไปเล่นหมากจังวะ
นี่ ต่อไปสิเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ
นี่ที่เฮ็ดทางลงไปนี่ให้เขา
เป็นสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นำ กับชาวตำบลหนองใหญ่ ตอนนี้โควิด-19ใส่แมสอยู่ เสื่องวันนี้แหละ สร้าง กำลังเร่งเลย
ครับผม
สร้างซื้อยังก็
หมอลำเจี๊ยบครับผม
หมอรับเจียบ
ครับ
มาจากไส
จากรัตนบุรีครับผม
ขาม
บ้านขามรัตนบุรี
แมนครับ
ไปได้สร้างพญานาคฝันดีอยู่แม่นบ่
ก็ถือ ครับ เมื่อกี้ เมื่อสงกรานต์กะ บวงสรวงอยู่บ้าน
โอ้สร้างต้องบวงสรวงนำก่อนมาเฮ็ดนี่บ่
กะ ส่วนหลายกะ ส่วนมาก คนที่ไปบวงสรวงก็จะเป็นสายนาคนะครับ
โอ้สร้างกับสร้าง
สำหรับผมก็เป็น
แสดงว่าก็สร้างสายนาค
สายนาคครับผมโดยตรง
สนามโดยตรง
ครับ
เฮ็ดมาได้ยักตักจักโตแล้วครับ
นี่เพิ่นไอ้อาจารย์เพิ่นใหญ่เพิ่นเฮ็ดอยู่บ้านนานุ่นนี่ดิ
โอ้ สี่หา
อาจารย์ใหญ่เพิ่น
โตแล้วครับ แต่ว่า พี่ไส้ ไงผู้เก่งอีหลี สร้างอยู่ที่เจดีย์พุทธาคม
อืม
รัตนยานมุนีศรีนครลำดวน วัดบ้านนาโนนของพระครูไพบูลย์ ก็เป็นพี่ไส้ที่ผมไปเรียนวิชาน้ำเพิ่นนะครับ
อยู่อำเภอใดครับ
ทุกคนนี่นานุ่นวัดมานานุ่นท่าน
เราอยู่อำเภอขุขันธ์ครับ บ้านนาโนนเฮากะเห็นไหมครับ
อ๋อเข้าใจหลวงอาจารย์สมบูรณ์
ครับผมกับพระอาจารย์สมบูรณ์ของ
อันนี้คือสร้างนะครับ
ลูกศิษย์ก็พระอาจารย์มานะ
ที่ตามีที
ครับผม
เรามาทำบุญเลยเด้อ
อันนี้ครูอยู่ทางด้านทิศตะวันตกหนองใหญ่ครับ
อันนี้เป็น ลูกศิษย์ของพี่ศักดานะครับ ในการปั้นนะครับ
อืม
ก็อันนี้ก็ เพิ่นปล่อยให้มาลองฝีมือก่อนถ้าอันไหน ขาดเหลือก็เดี๋ยวพี่เขาจะมาช่วยต่อเติมให้
พวกเกล็ดพวกหยังสิมัน
คืองานก็ ถ้าเป็นงานถ้าลวดลายแบบไหน ถ้าไม่เข้าตาพี่ชายเขาก็จะวิ่งเข้ามาต่อเติมให้สวย
มาแต่ง
ครับ แกปั้นอยู่ที่อุบลตอนนี้ครับ แล้วก็ สุรินทร์แล้วก็ อยู่บ้าน เดือ
บ้านเดือ
โพศรีสุวรรณ
บ้านเดือตำบลผือ
ครับตำบลผือ
ตอนนี้สิ ตอนนี้เก่าเสียนนี่เนาะ
เก้าเสียน
ครับ
เก่าเสียน
คือใครสร้าง
ตอนนี้ฟอกเรียบร้อยแล้ว
มันอยู่ที่การสร้างพระยานาค อยู่ที่ตำรา
ครับ
ถ้าเขาให้สร้างสามเสียนก็สามเสียน 5 เสียนก็5 เสียน มันอยู่ที่บารมีครับผม
อันนี้เพิ่นให้
ถ้าใครจะดันทุรันสร้างไม่ได้
อันนี้เพิ่นให้หมู่เฮาสร้างเก้าเสียงเนาะ
เก้าเสียน
ก็คือที่มันอยู่ที่บารมีตรงภูมิวัดภูมิบ้านนะครับถ้าเฮ็ดบ่ได้อย่างที่บ้านผม ตอนแรกผมจะสร้างเก้า พระครูก็ไม่ให้ทำเพราะว่าบารมี
บ่ถึง
ยังไม่ได้พญานาค
เอ้าแสดงว่านายกเอกอมรสิถึงที่กับผู้ใหญ่ยัดนี่
ตระกูล ก็คือตระกูลครับมันเป็นเราเป็นตระกูลนะครับ
นายกเอกอมรสีทองเก้าเสียนผู้ใหญ่ยัดเก้าเสียนโอ้
ครับ
สีเขียวมรกต
ของผู้ใหญ่ยัดสีเขียวของผมสีทอง
เพราะว่า อันนี้ก็มันเป็นความเชื่อครับผม
เชิญชวนผู้เลื่อมใสผู้มีจิตศรัทธา เฮ็ดจังไดครับวิธีการเชิญชวนเพิ่นเพิ่นสิมาเองของเพิ่นแหละเนาะ
ครับผมก็ใครอยากร่วมนะครับทำบุญก็ ปั้นหนองใหญ่นะครับ กับท่านนายก มอนแล้วก็ท่านผู้ใหญ่นะครับ ผมมาเฮ็ดก็คือ ผม เอาศรัทธามาหลายกว่า เงินนะครับเพราะว่าครับ
บ่ได้ หวังว่าต้องได้
ถ้าผมจะเอาเป็นเงินเป็น ตัวละ200,000กับบุยู
ครับผม
ครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็คือ อย่างที่ทราบกันดี
ศรัทธา
ผมมาทำตามศรัทธาและก็ อยากสร้างบารมีไว้เพราะว่าการปั้นนาคคือ บารมีนะครับ องค์
สร้างกับบารมีของสร้างเนาะ
เพราะว่า ผมในองค์อยู่ข้างหลังก็คือ องค์ปูนาค ผมไม่เคยว่า
ปู่ศรีสุโธบ่
พอครับเป็นปูผู้ช่องแต่ว่า
ปู่ผู้ชงนาคราช
เราบอกว่าผมเป็นลูกหลาน
ของเพิ่น
พญานาคครับ แล้วก็พระมีพระเพิ่นทักนะ ผมไปล่ำนะครับ
ครับ
เพิ่นก็เลยบอกว่า เจ้าเป็นลูกหลานพญานาคเดี๋ยวข่อยสิให้องค์เจ้า ตอนนั้นผมก็บ่กล้าสักยันนะครับ
สร้างอายุจักปีครับ
ผมอายุ36ครับ36 37ผมเพิ่งปั้นนาค
เฮ็ดมาได้จักปี
ที่วัดผมได้2 ตัว
อ๋อ
จากนั้นผมก็ไม่เคยมาปั้น รับจ้างไม่เคยมาปั้นอะไรกับแบบว่าปั้น โชว์ไหมครับ ปั้นอยู่วัดนั้นผมปั้นถวายกับป้า เพราะว่าตอนนั้นป้าสิไปจ้างสร้างเขาก็ขอตัวละ200,000
ครับ
ก็เลยว่าผมขอปั้นเองแล้วก็ว่า มันใจบ่ ก็ลองเบิ่งผมปั้นบารมีจังซี่นะครับบัดนี้ก็ มีร่างทรงครับมาทักว่า เพิ่นว่าคันเฮ็ดบ่แล้วมันสิแพ้จังซี่ก็เลย ผมก็เลยลองเฮ็ดบวงสรวงเฮ็ดเบิ่ง ก็เสร็จหลังจากนั้นมาคันว่าคันเฮ็ดได้ตัวหนึงแล้วสิได้เฮ็ดต่อไปเลย หากินหาอยากเพราะว่าการบูชา
นั่นคือต้นแรก
ตอนการบูชาพญานาคคือไม่มีอดอยากจังซี่ไหมครับแล้วก็อุดมสมบูรณ์จังซี่
ครับ เพิ่นสิเบิ่งแนมให้อยู่ดีมีแรง
ครับหลังจากนั้นมาผมก็ได้มาเฮ็ดเป็นตัวที่2ที่3อีก แล้วก็ยังมีองค์ งูเห่าด้วยเนาะผมเฮ็ดเนาะ
แม่นงูเห่า
ผมขึ้นเสียนให้เพิ่นอยู่
นี่คือสร้างนะครับเพิ่นมีประสบการณ์เฮ็ดมาแล้ว
ก็
วันที่1 มิถุนายน 2564ครับ นี่บรรยากาศ ล้อมรอบ
สุดยอดครับแลนด์มาร์คลมเย็นมาก
นี่คือสำนักงานเทศบาลตำบลหนองใหญ่ครับ อาคารโรงเรียนผู้สูงอายุ และก็นี่คือห้องปฏิบัติราชการนายกเทศมนตรีตำบลหนองใหญ่ จุดนี้สิ พ่นน้ำไปทางพุ่นเนาะ
ครับจากพ้นน้ำ
เสียงเป็น
เฉียงๆไปพุ่นอาคารหลังนี้
มันจะเป็นกากบาทจังซี่ผมเสียงคือกากบาท
ก็สิเป็นสถานที่สักการะกราบไหว้ของ ชาวตำบลหนองใหญ่
ชุมชน
ของชุมชนเฮาของ ผู้ที่เลื่อมใสองค์นาคาญานาคีเฮาเนาะ องค์สิวงกลมยาวยาวโตเราจะเท่าไหร่ก็
30กว่าแล้วนี่
ก็
30กว่าเมตรนี่
คือยังไม่คือว่าจะต่อหางท่านลงไปอีกครับ ให้ตรงถึงริมน้ำเหมือนกับว่าน้ำขึ้นอีกนิดนึงก็เหมือนท่านโผล่ขึ้นจากน้ำ
นี่คือเขาโครง
ครับผม เพราะว่า
ส่วนหัวเนี่ยหัวเสียนเพื่อสิพ่นไปจังซี่
เสียนกับ
สิเป็นจังซี่
องศาจะไปนู่นครับ แล้วก็นะฮะองศาจะไป
ไปทางพุ่น
ครับผม
ไปทิศใต้
ครับแล้วก็
เฉียง ตะวันออกเฉียงใต้
ครับผมแล้วก็อีกองค์หนึ่งก็เฉียง
เสียงไปจังซี่
โอ้
จะประสานกันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อสีไขว้กันไขว้หัวกัน
เวลานั้นน้ำมันสิประสานกันจังซี่
แล้วก็
บัดนี้พี่น้องไปกราบไหว้สิลงไปกราบไหว้ข้างล่าง
สิเฮ็ดเป็นทางลงไปเฮ็ดลงไปข้างล่างเป็นฐาน
เฮ็ดแท่น
มีไฟประดับ
อ่ะท่านผู้ใหญ่กำลังอธิบาย
มีไฟอันนี้อยู่ในอันนี้ฐานอยู่ข้างล่างประมาณ4-5ต้น
ครับ
ฐานอยู่ข้างล่าง
ก็
เรียนมากแต่ก็คน
ผู้ใดอยากร่วมทำบุญนะครับ
ก็ได้ลง
ไฟส่องใส่อะ
แม่นแต่ก็
พวกทรายพวก
ที่เป็นอันนี้
ปูนหนึ่งกระสอบ100 กว่าบาทนี่ก็ถือว่าเฮ็ดได้หลายนะครับ
บันไดลงไปสาม
ปั้นเกล็ดนี่ก็ได้โอ้หลายนะครับ ผู้ใดศรัทธา
แล้วก็จะน้ำก็จะขึ้นสูง
เป็นเสือเป็นแนวเพื่อนในเนาะเขาว่าได้มีโอกาสทำบุญกับเพื่อน
ครับ บ่ลำบากลำบน บ่พอมีก็มีครับบูชา
สาธุอ้าวนายโตต้องเป็นลูกไม้ลูกมือก็ถือ
ก็ เป็นความเชื่อนะครับ
อยู่เย็นเป็นสุข
ถือว่าเป็นงานโชว์ผมชิ้นแรกเลยนะครับ ที่ออกจากต่างจังหวัดจากบ้านเลยจากวัด
อ๋อสร้างนี่เพิ่น
เป็นชิ้นแรก
คนรัตนบุรีครับ คนรัตนบุรี
เป็นงานของอ้ายน้ำเนียนะครับก็เลย ปกติก็เสนอให้สร้างใหญ่เพิ่นมาแต่ว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะสูงก็เลยว่า
สร้างนี่ล่ะถือว่าเป็นบุญบารมีน้ำกันเนาะ
ขอบารมีน้ำนะครับ อาจสิงามแน่บ่แน่ก็ถือว่าเป็น
ต้องงามแหม้ต้องงามเฮ็ดให้สุดฝีมือเลย
สุดฝีมือครับ สุดฝีมือ
ให้กำลังใจ เดี๋ยวผู้มีจิตศรัทธาผู้เลื่อมใสเพิ่นสิมาตุ่มมาโฮมล่ะเป็นลูกหลานของ
ตอนนี้มี
ปู่นาคาญานาคี
ระดับ
นี่ลักษณะ
พระมหาที่มา
ท่านเจ้าคณะอำเภอก็ออกแล้วบ่แม่นบ่
แม่นเจ้าคณะอำเภอก็ออกแล้ว
ท่านนายอำเภอใหม่
ในอำเภอ
ณอิสลาโพเงิน กลับมาเบิ่งวังเสาร์นะครับวันที่1มิถุนายน
พระมหา
ยินดีสนับสนุนเลย
พระมหามานะก็มาแล้วครับ
รองเลขารองเจ้าคณะอำเภอ
แม่นรองเลขาอำเภออุทุมพรพิสัย
พูดแล้วจะเป็นร่องหรือเปล่าครับ
เป็นเลขา รองเจ้าคณะอำเภอ มานะมโนรัตน์เด้อแต่ว่านามสกุลพ่อเป็นนามสกุลเมืองแก่นแม่นามสกุลมโนรัตน์
มันไปงานพระราชทานเพลิงศพคุยบนฟังผมก็เลย รวมสร้างน้ำเลย